สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ TRSV castgame Tv เช่นเคยครับ วันนี้เรามาเล่น Alien Swarm กันครับ มีแขกรับเชิญมากันเต็มเลยครับ อันดับแรกใครครับ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับคุณภูไอวีนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Alien Swarm นะ
ต่อไปมีใครบ้างครับ
ต่อไปคุณเอ่อคุณบูครับ
ขอเสียงคุณมาร์กหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เสียงคุณมาร์กหน่อยครับ ขอเสียงคุณมาร์ก
<laughs>
โอเคครับ เสียงคนนี้เขาเบาครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่าเสียเวลากับเรื่องน้อยๆกดเลย
เอาเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเลเวลเก้าแล้วใช่ไหม
กดกด กด ผมเล่น medic ครับถ้าสังเกตดู
เดี๋ยวดิอย่ากดดันผมผมมีเครื่องฮิวแล้ว เดี๋ยวค่อยใช้แล้วกัน โอเค
ผมมีเครื่องฮิวครับยิงยิงกันเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับ ผมมีเครื่องฮิว
โอ้ชิต
ใครใครเล่นรถกับ
ไปเลยไปเลยไปเลย go go go
เหี้ยเตะต่อยเตะต่อย
กูเตะเตะอีต่อ
คุณจะเล่นมวยไทยเหรอคุณจะเล่นมวยไทยเหรอ
เกมมุมมองค่อนข้างยากนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเราปรับเสียงมา